ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องผม ตี 4 เหมือนเดิมคือเก่า ได้ยินเสียงปวกขากตอนหน้า เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันว่าเป็นแมวหรือเป็นหนูแล่นผ่าป่าหญ้า แต่ว่าหนาว บ่าวมีว่าหิมะสิตกอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวมีใส่เสื้อมาสามชั้น เอา ผลบอลบอกให้ฟังกันจักคราวพี่น้องผม แมนยูถล่มลีดไปด้วยสกอร์ 6-2 บ่สมราคาโลดวอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสเปอร์ทีมที่ดี ทีมที่เล่นดีกว่า แต่ก็แพ้อีกแล้วพี่น้องผม แพ้เลสเตอร์คาบ้าน 0-2 นะพี่น้องเด้อ ขอย้ำว่าคาบ้านพี่น้องผม เอาสกอร์สองคู่ซ้ำนี่ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นไปยิงหนูไปเบิ่งกันพี่น้องผมว่าเฮาสิหมานบ่หมานจั่งใดนั่นพี่น้อง ไปลุยกันพี่น้องผม เพื่อพี่เพื่อน้อง บ่าวมีจัดให้ ตี 4 เบิ่งใบไม้เอา แห้ง กอไผ่ กอไผ่ก็ย่างพัดเลยพี่น้องผม ไป ลุยเฮา ได้ยินเสียงขวกขากอยู่แถวป่ากล้วยพี่น้อง เฮ้ย เป็นใบกล้วยก็บ่ฮู้นะ กล้วย ได้ยินเสียงขวกขากอยู่แถวนี้ เฮามาลุยกันเลย พี่น้องที่บอกมาตี 4 ก็อดถ่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไอ้พี่น้องบอกมา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เดี๋ยวช่วงปีใหม่บ่าวมีจัดให้ กางเต็นท์นอนยิงหนูกันเลย มันคือขวกขากอยู่ว่ะ แต่เก่าตาแดงจึ่งขึ่งอยู่เด้พี่น้อง มันได้ขวกขากแล้ว ขวกขาก แต่บ่เห็นโตนี่ ขวกขากมาหยังวะ ก็หวังว่าสิหมานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ หวังว่าเฮาสิได้วื้อบั้งกะโพกใส่ เอ๊ะ บ่าวมีหว่านหูบ่ผิดแล้ว โอ้ บ่เห็นตัวพี่น้อง บ่เห็นตัว ไป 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 หมาเห่าพี่น้องผม แล้วก็เห็นอยู่ มันแคะ กะไฟสิแจ้งโพดก็เป็นละพี่น้อง ไฟสิแจ้งโพดก็เป็นละ เห็นตาแดงอยู่กองข้าว บ่เห็นเบิดตัวดอก ลิดโลด คือบ่ยอมให้ยิงเลยนะ ฮู้อยู่ว่าเป็นหนูพุก แต่ว่าบ่ยอมให้เฮาใกล้เลย ตาย สิได้ไปหาไฟปรับใหม่ละบาดนี้ แบบนี้บ่ได้พี่น้องผม ก็คือ กวกคากอยู่ มันไปไส หมายใหม่พี่น้องผม หมายใหม่ อยู่ท่ง อยู่ท่งพี่น้อง ไปลุยกัน สู้คักแท้ที่บ่าวมีก็ได้ หนาวขนาดนี้ จักสิหมู่สิจาละพี่น้อง ลองเลาะเบิดคู่หม่องแล้วมื้อนี้ ได้ยิงหนูน้อยไปเติมกันก็ยังดี ขั่วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขั่ว โอ้ย แคะคักพี่น้อง แคะคัก บ่เห็นตัวเลย เอาจั่งใดดีวะ เอาจั่งใดดี เมื่อวานก็แล่นกายไปนี่ เฮ้ย หมายที่คิด หมายอยู่ป่าคาอยู่สาหว่างหั้นที่บ่าวมีแยงให้เบิ่ง เป็นหมายที่ควรจะต้องได้โต แล้วก็ที่ควรจะต้องเข้ากองข้าวคักพี่น้อง บ่เข้า บอกได้เลยว่าบ่เข้ากองข้าว แล้วก็เห็นอยู่มากินน้ำทีละทีละ วือกระโพกใส่ก็บ่ถืกนั่น อยู่ฝั่งตรงข้าม โอ้ย จักเป็นแนวใดแล้วหนูนี่ บ่เข้ากองข้าวเลยพี่น้อง 4 มื้อละ งง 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 หนูมีอยู่ทางมี บ่แม่นว่าบ่มี เสียงก็ได้ยินขวกขากขวกขาก ไป หมายมาอีกพี่น้อง ฟังเสียงสนูวาวนำกัน โอ้ย บ่ถืกดอกคือพี่น้อง โอ้ แม่นอีหลี หนูอยู่นี่ โอ้ย หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่ ยิงแล้วบ่ถืก บ่ถืกพี่น้อง คันแนวนี้ พลาด เห็นแต่ตา <laughs> โอ้ เดี๋ยวมาหาใหม่ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาเบิ่งหม่องอ่อนพี่น้อง บ่ถืก เอ้า หมายของเฮาถูกทำลายลงอย่างราบคาบพี่น้อง ขี้งัว งัวพังเบิดเลย แปนเอิดเติด เบิ่งเอาพี่น้อง หว่างหั้นวื้อกระโพกใส่หนูน้อย ก็ยังบ่ถืกอยู่ แล่นเข้าฮูนี่ล่ะ แล่นเข้าฮูนี่ล่ะพี่น้อง นั่นฮู มีแต่หนูน้อย หนูใหญ่มันก็ออกแล้วเนาะ กินแปนคักก็ดอก โอ้ย เบิ่งแหน่ จากฮกๆ บ่วงบ่าวมีก็จักไปไสบาดนี้ จากฮกๆ พี่น้อง เบิ่งเอา บ่มีเลยบาด โอ้ นี่เด้บ่วงหลังหนึ่ง นี่พี่น้องผมบ่วง โอ้ย ลาบงัวใส่นี่ บ่าวมีเห็นหนูน้อย จะยิงไว้ซื่อๆ เดี๋ยวเฮาจั่งมากู้เอายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ปักไว้นี่ก่อน เฮ้ย โอ้ย ตาย วื้อกระโพกใส่อยู่ไสล่ะหว่างหั้น <laughs> พี้บ่วงหลังหนึ่ง บ่ได้หยังแล้วแนวนี้ โอ้ย อ่ะ วางไว้ หนึ่ง สอง หนึ่ง วื้ออยู่นี่นะ คันมันถืกกะมุ่นล่ะพี่น้องผม ดีแล้วล่ะบ่ถืก โอ้ย กองข้าวกองนี่ดีๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย แปลกแท้บาดนี้ เอาจั่งว่ากันพี่น้องผม ขอเบิ่งชัดๆ ดูเย็น เอ แปลกแล้วเด้นี่ เกินกว่าสิได้ยิงหยัง มือกับพวกใส่หยังบ่ยอมพี่น้อง ออกท่งใหม่ พ้อหยังยิงอันนั้นพี่น้องผมบาดนี่ <laughs> โอ้ย ขนาดยิงหนูซิงตาสวดยังบ่ถืกอยู่ อีหยังวะ หูแจ้งตาใสขึ้นมาแล้วพี่น้องผม <laughs> ยิงหนูน้อยตัวหนึ่งแล้วก็ยิงหนูเฒ่าตัวหนึ่งบ่ถืกพี่น้องผม มันบ่อยู่กองเขา มันอยู่ป่าหก พอเห็นตากแดดเฮาก็ยิงโลดแม่นบ่ล่ะ เฮามือกับพวกใส่เลยมันบ่ได้ จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง ไปเข้าไปหาแนวกินในบ้านพี่น้องผม บ่าวมีมาตั้งตี 3 กว่าพุ้นเด้นี่ เอามาพี่น้องผม เฮามาปิดคลิป <laughs> อยู่ตลาดพี่น้อง ไปหาหยังบ่ได้ มีหยังกินหรอแม่ค้า โอ้ แจ่วแม่ผู้ใหญ่บ่นี่ แจ่วของผู้ใดนี่ แจ่วบอง เอาแจ่ว อันนี้อีหยังบ่ฮู้ ป่นบ่ เอาแจ่วถุงหนึ่ง เอาแจ่วถุงหนึ่ง <laughs> ให้แนวไปกินแล้วพี่น้องผม เดี๋ยว หนูบ่ได้ อันนี้อีหยังครับนี่
ข้าวดำ
ข้าวดำซื่อๆ นี่บ่ได้ปรุงแต่งแม่นบ่
ปรุง อันนี้บ่ได้ปรุงจ้า นี่ อันนี้บ่ได้ปรุงจ้า
เหรอ ไหน
เตรียมดูซินี่ ไม่ได้ปรุงเลย ข้าวในดอก เออ
ของนี่หลายอีหลีเลยพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย ไปหายิงหนูบ่ได้พี่น้องผม ก็สิได้มาแล้วนี่แหละพี่น้อง นี่ ปิ้งไก่เจกุลเฮา
บ่มานมา
ยิงบ่ถืก
ยิงพลาดบ่ โอ้ย อีกแล้ว อันมึงบักอันนั่นดอก มือลุยเจ้าก็ฮะ อันมึงบักอันผัวมัน
บ่พลาด เอ้า ดังไฟฝิงก็มีพี่น้องผม ดังไฟฝิงก็มี บ่มีบ่ไก่บ้าน นี่ละ ยิงหนูบ่ได้ ยิงหนูบ่ถืก
90 เอา
นี่จำเป็นต้อง โลละ 90 พุ้น ย่างบ่ได้เลยว่าซั่น
ย่างอภัยแพง ย่างบ่ซื้อ
ทอดปลา ทอดปลาก็มีพี่น้อง <laughs> ย่านว่าแล้วนี่ล่ะพี่น้องยังกิน <laughs> ทอดปลาเนาะครับเนาะ เอายามมื้อเช้า
บ่มีฟ้าที่ทอดปลาอย่าอวด
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากตี 3 กว่า เกินมาสอดแจ้งโคโลพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยัง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ฟ้าขึ้นฟ้าแจ้งแล้ว กะอย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าลากันพี่น้องผม ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ยิงหนูน้อยแบบว่า อยากยิงซื่อๆ ให้มันถืก มันก็ยังบ่ถืกอยู่ มันมือเป็นยาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวหนึ่งหนูเฒ่านั่นมันอยู่ไกลแล้วก็มันบ่อยู่กองเขา ว่ายิงซาวไปโลด อันนั้นเป็นที่เข้าใจได้บ่ได้ แต่ว่าหนูน้อยตั้งใจยิงนี่แหม มันบ่ถืกไง <laughs> ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม <laughs> บ่แล้วยังกินตลาด เอ้า ฝากเอาไปอัพลงวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ตาย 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 บ่แล้วปิ้งไก่ตลาดหุ้มอีกแล้วเนาะ สมาชิกเฮา